32 10,000 72 10,000 ถ้าถูกก็6 เส้นเนาะ
72 เดี๋ยวเด้อ 10,000 นี่เนาะ
นะถูกก็6 เส้นใช่ไหม
เลขสองตูเจ้าเอา 10,000
ซื้อ 10,000 6 เส้น
60,000 กีบ
ก็ เวลาซื้อ1,000ก็60,000ใช่ไหม เมื่อกี้ผมซื้อ
โดย 10,000กะ
6 เส้นอ่ะ
โดย
แล้วก็วันที่วันอะไรนะวันนี้วันที่อะไรนะ
วันที่ 21
21
โดย เอาตัวจักพันนี่
10,000แล้วก็ แนะนำให้หน่อย
เอาเลขแมวป่าบ่
เล็กแมวเหรอ
โดย
เล็กแมวก็ดี บออกจากมอง
เลิกว่ะ มันออกว่ะ
เออ
ก็8 โมงไปแล้วค่ะเจ้าก็ ทอน50
โอ้ลูกค้ามาแล้วอ่ะ
เอาเลขหยัง
อัน 440
เอาตัวจักพัน
2,000 423 463
423
463
ตัว 2,000ที่กันนะ 463
อันนั้น40เอาละวะ
ยังเออ 440
เออแล้ว40เอาละ ตัวเท่านั้น
12 ทอน8ขอบใจ
짜짜짜라라 짜짜짜라라. ขายเยอะๆเด้อ
ขอบ โดย ขอบใจเด้อ
โอ้ยถ้าถูกทำยังไงดีอะ
ถูกก็มาเอาเงิน
<laughs> ถ้าขาย100,000อะกำไรเท่าไหร่เจ้าอ่ะ
18,000 กีบ
แสดงว่าวันนี้ขาย100,000ใช่ไหมก็กำไร 18,000 กีบใช่ไหม
โดย
ก็ได้ตังค์ 18,000 กีบก็ใช้ที่ไหนอ่ะใช้เองหรือว่าให้แม่
กระท้อนไว้
เทิร์นไว้เหรอ
โดย
ไม่ให้แม่เหรอ
และเราก็มีเงินอยู่แล้ว
นั่นอายุจักปีอ่ะ
11 12
อายุ
โดย
11ก็11 12ก็11 12อ่ะ11 12อยู่ไหนอ่ะอายุอ่ะ
11 ปี
11 ปี
โดย
너는 몇 살이야? 아유 8 <laughs> แม่มีบ่
แม่เฮาอยู่ไหน
สบายดี 많이 컸다 너. สบายดี
กินข้าวกับหยัง
โมฮู
โอ้โห
สบายดี
มาลินนะ
พึ่งดูได้ไหม
ได้จะให้ย่อไปให้ของดื่มไง
จะเสร็จเมื่อไหร่อ่ะ
อุ้ยมีเงินแล้วคอยเฮ็ดโอ้เถื่อ
วันนี้กินอะไร
นึ่งข้าว
หนึ่งพาว
นึ่งข้าวเหนียว
หอมดีนะ
แม่
เอาเป็นเงินเป็นหมื่นไร
สั่งบ้านแบบนี้ก็เสียตังค์เท่าไหร่อ่ะ
โอ้เบิดหลายเติบเด้อ
ประมาณไม่รู้หรอ
ประมาณซ้ำนี่หวะเงินไทยกะ
เงินไทย
100,000
100,000 100,000ก็ทำแบบนี้ได้เหรอ
ได้เท่านี้ได้เท่านี้ได้เท่านี้
ได้เท่านี้
ได้เท่านี้
ขอบใจหลายๆ
อ่ะฮะ
เฮ็ดต่อให้ดีดู
เฮ็ดให้แด่
ขอบใจหลายๆ
เฮ็ดต่อให้แด่งานหนนาเฮ็ดต่อให้แด่งานหนนาเฮ็ดให้แด่
อะไร
เฮ็ดเฮือนเฮ็ด
เฮือน
ทำ
คือเจ้าไปเฮ็ดให้นางอันอยู่พิเล
โอ้ยไม่เข้าใจแต่
เอา
เฮ็ดให้แด่เฮ็ดเฮือนน่ะเฮ็ดต่อให้แด่
ทำบ้าน
ทำบ้านให้หน่อยแบบนี้เหรอพร้อมเหรอ
แม่ เจ้าก็ยังไปทำบ้านให้ผู้นั้นดิเจ้ายังจ้างพอลงก่อนดิ
ว้า อ๋อขายลอตเตอรี่แล้วอ่ะ
ฮะ
50,000ซื้อแล้วอ่ะ
บ่ยืมเงิน
ยืมเงินเอาเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่เล่ามาพูดมา
เงินหัน
เอาเท่าไหร่
เงินหันให้เข้าเจ้าเซาแล้ว
เอาเท่าไหร่พูดมาว่าตรง
นี่สิปลุกใหม่อีก
หืม
สิปลุกห้านขายเครื่องใหม่อีก
อันนี้ ทำไมไม่ทำอ่ะ
คนเซา
เมื่อไหร่
เขาเจ้าเซาละเด้
เช่าแล้วอ่ะทำไมมีป้ายด้วยอ่ะ
เซาแล้วบ่มาอยู่ โควิดยังบ่เบิดเฮ็ดหยังบ่ได้
เดือนละเท่าไหร่อ่ะ
จ่ายเงินแล้ว
เดือนละล้าน
เดือนละ1 ล้านเกตจะทำอะไรอ่ะ
เขาเช่า6 เดือน
เช่า6 เดือน
ขายข้าวเปียกขาย
ขายเฟอขายข้าวเปียก
เขาเปียกอ่ะเริ่มเมื่อไหร่อ่ะ
เอาบ่ไม่เฮ็ด
เขารออันน่ะโควิด
รอโควิด
อ๋อรับตั้งแล้วเหรอ ร้านขายของไม่ดีเหรอ
ก็แต่พอได้ขายอยู่
พอได้ขายอยู่
แต่เมื่อไหร่
บ่เมื่อย
บ่เมื่อย หากอยากได้เงินเดทางนี้เด
เขา มาถามเช่าก็เลยเขาเช่า
อยากได้เงินหลายต่อเด
เขาอยากเช่าเฮาเด้
เดี๋ยวนี้ สิปลุกเฮ็ดเป็นตู้น้อยๆย้ายไปย้ายมาได้เป็นน้ำเป็น ยาสีฟอกสีฟันเป็นสบอกสบู่นะก็สิเอามาขายที่ปลุกห้านก่อน
ทำไมอ่ะ
ค่อย
เออ
สิปลุกห้านใหม่
ปลุกห้ามไม้ ทำห้ามไม้ที่ไหนอ่ะ นี่เหรอ
มองไอริสขายเลขนี่
ขายของอ่ะ
ขายคือเก่าแหละ
สั่งตึกอีกใหม่มานี่เหรอ ตั้งเยอะมากเลย
บ่มีเงินสิยืมเงินเจ้านี่แหละมาเฮ็ด
อ๋อเอายืมเงินใช่ไหมเท่าไหร่
<laughs> เจ้าสิให้ข่อยยืมเท่าใด
เออเท่าไหร่อ่ะ
ข่อยสิมีเงินใช้เจ้าบ่คันเจ้าให้ข่อยยืมหลาย
ก็ฟังก่อนอ่ะ เท่าไหร่
50
50 ล้านเหรอ นี่เท่าไหร่นี่ให้เท่าไหร่
เออดอกวะ
เออไม่มีเหรอ
ดอก
ต้องยืมมาเดือนละเท่าไหร่ต้องนี่ไม่ใช่เหรอ
อ้าวคนพูดจักกันเนาะ
ต้องรู้จักกันไม่มีก็ได้เหรอใช่
บ่ <laughs> ให้บอกเจ้ามาฮู้จักข่อย
เออผมตั้งอยู่ใส่อ่ะไม่ทำงานกับ2 ปีแล้วอ่ะ ของทั้งหมดอยู่ใส่ตอนนี้
อยู่หัวสร้าง อยู่บ้านหัวสร้าง
สั่งบ้านเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่มีตังค์ ยังว่ายืมตังค์ตัว
ยังที่นี่ก็สั่งบ้านอยู่อ่ะ เฮ้ย
สร้างบ้านเถื่อ
ตังก็ไม่มีได้อยากทำอยากทำอยากทำทำยังไงดี อันนี้จะเสร็จเมื่อไหร่ มันบ้านสวยเนาะ
เออบึงมอหนึ่งเข้าบ่
บ้านสวย
อ๋อ อ๋อ
เออ เงินมาช่วยเหรอ เมื่อกี้ผมซื้อลอตเตอรี่แล้ว50,000ถ้าถูกก็ยืมให้ ทั้งหมดยืมให้
เออเจ้าอย่าเว้าว่าอันว่าเจ้าบ่ได้เว้าเด้อเจ้าอย่าอันว่าเจ้าบ่ได้เว้าเด้อ
อืม
เออเจ้าเว้าแล้วเด้อ
โอ้ ไม่ใครคงดีใจมากใช่ไหม
บ่ดี บ่ดีใจ
ไม่ดีใจเหรอ
คิดฮอดลูกค้า
<laughs>
คิดฮอดได้เงิน บ่ขายแล้วบ่มีเงิน
ที่นี่อ่ะที่นี่อ่ะ
เนี่ย คิดฮอดลูกค้าลูกค้ากายซุยไปซื้อแต่ห้างนั้น
เออถนนนี่อ่ะร้านเปิดมาเยอะๆอะไรที่อ่ะเนาะประมาณ3-4ที่มั้ง
ตอนนั้นนางเฮเซเวอยู่บ่ได้ขาย มีแต่หันมาซื้อได้ขายอันงวดหนึ่งกินนี่ขาย20,000
20,000มา
มื้อนะหั่นนะ
20,000
20,000
อืม
งวดแล้วนี่ก็20,000งวดนี้ได้ขายอีกมือ
ขายลอตเตอรี่แล้วก็ได้ตังค์อ่ะ อายุ11ปีตังค์ใช้ที่ไหนอ่ะ
จะเอาน้ำเมนนี่ละ
จะเก็บเอี้ยนอยากได้เกิบก็ซื้อเกิบ
เกิบ เออ
โอ้ยบ่ได้อยู่ทางมัก
พูดอะเกิบอะไร
เกิบอยู่
อ่า
ไปโรงเรียน
โอ้ยมันบ่แม่นร้านอาหารเด้มาเฮ็ดปิบมับปิบมับ
ไปโรงเรียน
วันเกิดเมื่อไหร่อ่ะลูก
ฮะ
วันเกิดเมื่อไหร่
วันที่17
โอ้ยบ่ได้เพราะ
วันที่ 17 เดือนอะไรอ่ะ
เดือน5
เดือน5วันที่17อยากได้อะไรบอกให้หน่อยผมจะซื้อให้ ของขวัญ
จนกลายมาแล้ว
เดือน5 เดือน5วันที่17โอ้
อุ้ยช่วย
เดือนที่แล้วอ่ะ
โดย
เฮ้ย
จะถูกละ
เอออยากได้อะไรอ่ะ
ได้โทรศัพท์
ของขวัญ โทรศัพท์เหรอโทรศัพท์ก็แพงเกินไปอ่ะ
<laughs>
เอ้าแนวเขาจะอยากได้โทรศัพท์แฮงก็ได้ซื้อแล้ว
โทรศัพท์อะไรอ่ะ ยี่ห้อ
ไอโฟน
iPhone ด้วยเหรอ
โดย
iPhone เบอร์อะไรอ่ะ
เอา6พาดเอา7พาดก็จะได้
6ก็ได้เช็คก็ได้เหรอ
เอา7พาด6พาด
เย้
โอ้เป็นน้ำดอกไฟ
ช่วยให้
โดย